ผลไม้สดเก็บไว้ได้ไม่นาน เกษตรกรหลายคนจึงเลือกที่จะแปรรูปเพื่อให้ผลผลิตไม่เน่าเสีย และมีสินค้าขายได้ตลอดทั้งปี พี่ปรกชนพรหมกังวานก็เป็นหนึ่งในนั้น
เราทำของสดไม่ทัน เราก็ต้องมาแปรรูปด้วยเพื่อคือคงคุณค่าไว้เพื่อที่จะรับประทานได้ตลอดทั้งปี
โรงงานที่นี่แปรรูปลำไยเป็นสินค้านานาประเภท การที่เราเอาลำไยที่มีจากสวนสดๆอย่างเงี้ยมาแปรรูปนี่คือมันช่วยเหลือให้เรามีความมั่นคงทางเศรษฐกิจมากขึ้นไหมคะพี่
ช่วยได้มากช่วยในเรื่องของขายผลสด ได้บางส่วน แล้วก็ส่วนที่เหลือนี่ เราก็เก็บของที่มีคุณภาพมาแปรรูป ก็สร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นมาได้อีก
ที่เขานิยมกันนี่ส่วนใหญ่เป็นประเภทไหน
ถ้าเป็นสินค้าออร์แกนิกที่เป็นของเรานี่ก็จะเป็นเนื้อสีทอง แล้วก็เป็นชาลำไย แล้วก็เป็นเนื้ออบแห้ง สามตัวนี้ถือว่าฮิตที่สุดละ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์จากลำไยที่เห็นนี้ นอกจากผู้บริโภคชาวไทยจะได้ลองลิ้มชิมรสแล้ว ยังเดินทางไกลไปถึงตลาดต่างประเทศ ทั้งในแถบเอเชีย ยุโรป และสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังกลายเป็นส่วนผสมเอกของขนมในร้านกาแฟอีกด้วยค่ะ ทราบมาว่ามีคนเอาลำไยไปทำเป็นเบเกอรี่ด้วย เขาไปทำอะไรบ้างคะพี่
อ๋ออันดับแรกคือฟู้ดเค้กนี่อร่อยมาก คุกกี้ สองตัวนี้ถือว่าเป็นเด่นที่สุดละ
พี่ปกชนเขาลองเอาลำไยมาให้ดูก่อนว่ามันเป็นลำไยปลอดสารเนี่ยค่ะเขาอยากให้ลองทำผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ที่ทำจากลำไยของเขาเนี่ยพอทานคนก็จะรู้สึกอ๋อ ลำไยเอามาทำได้ด้วยเหรอ
เราคนไทยอาจเคยรู้จักแต่ลำไยอบแห้ง แต่วันนี้พี่ปรกชนทำให้เราเห็นว่า ลำไยสามารถแปรรูปเป็นสินค้าได้มากกว่านั้น สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะเกษตรกรมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ประกอบกับการได้รับโอกาสด้านการลงทุนจากธกส ทำให้วันนี้สินค้าจากผลไม้พื้นบ้านของไทย ก้าวไกลเข้าไปผงาดในตลาดโลกได้อย่างภาคภูมิ